คนที่มีสติอยู่ตลอดเวลาคือคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่ฝึกสมาธิเป็นประจำ หรือเป็นคนที่สวดมนต์ภาวนาอยู่บ่อยๆ การฝึกสมาธินั้นทำได้ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน ไม่ใช่ฝึกเฉพาะเวลาที่ไปวัด ไปปฏิบัติธรรม หรืออยู่ในห้องพระ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไร เราสามารถบริกรรมสวดมนต์ไปได้ตลอดเวลาที่นึกได้ ตอนที่หลวงตาไปฝึกกับหลวงปู่ดู่ หลวงปู่บอกว่าชีวิตของเอ็งน่ะต้องอยู่กับพระ ดังนั้นเวลาหลวงตาจะสวดมนต์ก็จะนึกถึงพระ เวลาจะนอนก็นึกถึงพระ จะไปที่ไหนก็คิดถึงพระ คนที่สวดมนต์ภาวนาตอนอายุน้อยๆ สวดเป็นประจำเมื่ออายุมากขึ้นจะเป็นคนที่มีความจำดีเลิศ หน้าตาอ่อนกว่าอายุ เพราะสวดทุกครั้งจิตเราอยู่ในพระ เราห่างจากวจีกรรม คือกรรมทางวาจา ห่างจากกายกรรม คือกรรมจากการกระทำ ห่างจากกิเลสความโลภโกรธหลงที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ห่างจากตัณหาความอยาก ห่างจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น พอเราเลิกสวดมนต์ตาหูจมูกลิ้นกาย เรากระทบหลุดไปแล้ว ไม่มีสติแล้ว บางครั้งเวลาเราได้ยินเสียง จะเป็นเสียงที่ชอบหรือไม่ชอบ สติหลุดไปแล้ว หลวงปู่ดู่จึงให้สวดมนต์สติอยู่กับพระ อยู่กับบทสวด สติอยู่กับกระแสพลังงาน พลังงานซึ่งมีตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน ไปอนาคต